ต้องบอกว่าสี่พระเอกกลายเป็นคนในเครื่องแบบไปแล้วนะคะสองคนนี้เป็นอะไร
แต่ไม่ใส่กันไงเคารพกัน
หัวเหม็นมากคุณแม่ โอ้เรา
เฮ้ย
ตายละ
เล่นอ่ะต่อค่ะ
อ่ะมาเจอกับสี่พระเอกเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับนะคะฟลอยด์อ้นสราวุธอ้นกรกฎและจูเนียร์ค่ะ
เน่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 ให้มันได้อย่างงี้
แถวโต๊ะ
สวัสดีค่ะเอาไม่สวัสดีเราด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
มีผู้ชายมา 4 คนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณออกไปได้ออกไปเลยออกไปจากรายการเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
ผอมลงแล้วผอมลง
พี่โอน
คุณมาไล่
แล้ว
วันนี้ผอมลงเยอะ
ตูนบอดี้สแลมได้ยังไง
โอ้โห
กางเกงซูมกางเกง
นี่ไม่คือไม่อวยแขกเหรออวยตัวเอง
ไม่อวยแต่อยากคุยกับพี่ชายผมก่อนครับมานิดนึงครับ
อื
พี่ชายผมนี่
ม
เล่นก่อนเลย
ผมรู้คุณไปเดทมานะ
ไปเดทอะไร
ประเทศที่คุณไปเนี่ย
รัสเซีย
เสื้อผ้าใส่ไม่ค่อยสบายแล้วรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
รัสเซีย
เงียบอย่างเงี้ย
คืออะไรอะแจ๊ค
ซ้อมมาตั้งนานเลยนะ
แล้วให้เล่นอะไรอ่ะ
ต้องเล่นเสียงดิประเทศนี้นะโอ้ใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยสบาย
ทำไมอ่ะ
รัสเซีย นี่มันรัสเซีย
เห็นปะ
ต้องเล่นอย่างนี้
บอกกัน
เอาจริงปะ
นั่งเลยนั่งเลย
จริง
เงียบ
ไม่ผ่านเหรอ
ๆพอกัน
พอกัน
บอกแล้วมันอย่าเล่น
พอกัน
นั่งเล่นหน่อยนั่ง
บอกแล้วอย่าเตรียม
ไม่เอา
อะไรมุกอะไรเนี่ย
แล้วให้เตรียมทำไมอ่ะ
ไปรัสเซียครับไปรัสเซียครับ
นี่ดีกว่าของจริง
ครับผม
เมื่อกี้เตรียมในห้อง
สวีทอ่ะ
ไม่คือไปถ่ายรายการ
ไม่ถามแล้วถามคนอื่นเลย
เอาเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
โอเค
อุตส่าห์เอาภาพมา
คุณไปทำอะไรกันครับที่นั่น
เราสิ
ไปถ่ายรายการครับไปถ่ายรายการด้วยกันแล้วคือ รายการนี้เนี่ยคือแพรเขาต้องไปอาเซอร์ไบจานต่อไปอีกประเทศหนึ่ง
อือหือ
อ๋อ
เขาก็เลยรวมทริปไปเลยเพราะว่าจากรัสเซียไปอาเซอร์ไบจานเนี่ยมันเป็นตะวันออกกลาง
อือหือ
มันใกล้กับรัสเซียมากกว่าก็เลยตีตั๋วพร้อมกันเลยแล้วก็ผมกลับมาทำงานก่อนแล้วก็แพรก็ไปต่ออาเซอร์ไบจาน
อ๋อ
อื
นี่ไม่หมดแค่นั้น
อ๋อ
ยังไงฮะ
นะ เห็นบอกเร็วๆนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์จะไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ตรงวิภาวดีญี่ปุ่นดินแดง ไปออกกำลังกาย
บอกน้องเลยน้องอยากไปตรงนั้นเหมือนกัน
อันนี้ดีอันนี้ดีอันไม่ซ้อมแม่งดีหมดเลย
อันนี้ดี
ไปญี่ปุ่นว่าจะไปญี่ปุ่นเพราะว่าคือแพรวชอบปั่นจักรยาน
ครับ
แล้วผมก็ชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วก็เลยรวมกลุ่มกันไปกับเพื่อนๆแพรวว่าจะไปปั่นจักรยานที่
อืม
แถวไหนเนี่ย
ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นถนนที่สวยสุดในญี่ปุ่นในแต่ละเมือง
อันนี้กุลเหรอ
อ๋อ
ไปประมาณ3 เมือง4เมืองไปอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
คุณสวีทกันเนาะ
คุณจะแต่งเมื่อไหร่เนี่ย
สวีทอ่ะ
คุณจะแต่งไหมคุณคิดว่าคุณจะหยุดไหมกับคนเนี้ยผมรู้นิสัยคุณนะ
แต่งไหม ทำไมนะเขาชอบไม่หยุดชะเขา
อ้าว
โอ้ยไม่หยุดคือถ้าพักกองเนี่ยมีแวะไปที่อื่นแล้ว
ชอบไป
ไป
ใช่ไหมคะ
กิน
ไหน
จริงไหมทุกคน
ข้าวกินข้าว
อะไร
เอาทำไมทุกคนทำหน้า
เดี๋ยว
กินข้าวไงไปด้วยกันไง
ไปกินข้าวตอนนี้ในคอนเสิร์ตนะ
อันนั้นไปบ่อยกว่าบ่อยกว่า
เอาคอนเสิร์ตแถวเมืองทอง
เออ
เป็นยังไง
อะไร
จะแต่งงานเร็วๆนี้ไหม
ตอนนี้คงยังเพราะว่าตอนนี้
ยังไม่มี plan
เก็บเงินก่อนครับพี่เก็บเงินก่อนืเก็บเงินไปเรื่อยก่อน
อ ม
อ๋อเยี่ยม
ยังไม่พร้อม
อืม
คุณคุยแล้วดูแขกดูไม่ดีเลยอ่ะคุณแบบ
คุณจะเอาไงอ่ะให้ผมเล่าวะล่ะ
อะไร แล้วคุณให้ผมเล่าป่ะ
โอเค
แล้วคุณยังไงคุณนะคุณ
อ่ะต่อ
ยังไง
เรื่องนี้ดีกว่าหนูอยากรู้
นี่มาถามเรื่องละครเวทีเลยดีกว่าผ้าห่มผืนสุดท้าย
คุณใส่เครื่องแบบแล้วหล่อมากเลยอ่ะ
ครับ
ทุกคนเลย
แต่ละคนต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับทหารยังไงอะคะ
เริ่มที่ผมก่อนแล้วกันไหม
พี่อะ
เริ่มที่ฟอยเลยครับ
โอเค
ผมเป็นคนเหมือนเป็นคนเล่าเรื่องคือผมเนี่ยเป็นพลทหาร
ฟอยเริ่มก่อน ค่ะ
ค่ะ
ผมในเรื่องชื่อพลทหารชื่อท็อป
อือหือ
คือเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าอยากจะมาเป็นทหารเลยแ
อ่าฮะ
อือหือ
ต่เหมือนถูกพ่อดัดนิสัยส่งมาให้น้าซึ่งน้าเนี่ยเป็นจ่าเราเป็นหัวหน้าเราอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วน้าก็รู้สึกหมั่นไส้เหลือเกินแบบ
อืม
คือทำไมไม่อยากเป็นทหารนะในเมื่อทหารเขาทำเพื่อชาติขนาดนี้คอยปกป้องประชาชนทั้งประเทศขนาดนี้อะไรเงี้ย
เหมือนวัยรุ่นหลายๆคนนะที่ไม่ยอมไปเป็นอะเนาะ
ใช่ แล้วอีกแค่ไม่กี่วันผมก็จะปลดประจำการอยู่แล้วแต่น้าก็เลยแบบดัดนิสัยหน่อยละกัน
อืม
สั่งให้ไปทำรายงานเกี่ยวกับศพที่ต้องส่งขึ้นมาทางภาคใต้ครับ
อืมอืม
อือหือ
ศพที่เขาเสียชีวิตจากการโดนระเบิดเหตุปะทะอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราทำ
ค่ะ
อืม
รายงานเพื่อที่จะให้เราซึมซับถึงความสำคัญของการเป็นทหารให้เห็นถึงคุณค่าของทหารในแต่ละนายครับ
ค่ะ อืมอืม
ค่ะแล้วอ้นล่ะอ้น
พี่อ้นนี่เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับ
อ้น
กับ
Scenario ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับก็เล่นเป็นพันโทโตมอน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นหน่วยเก็บกู้ระเบิด
อือหือ
โอ
แล้วก็มีลูก้ สาว
AOD
ใช่มีลูกสาวชื่อชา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 เป็นลูกสาว
อ๋อชาชา
ใครนะลูกสาว
อ๋อเห
น้อง
ใคร
รอ
สาวดิฉันเองค่
อ๋อ
อ๋อเห
คือเรื่อง
ะเป็น
รอ
นี้ค่อนข้างจะแบบต่างไปเพราะว่าคือผมไม่ได้ทำงานกับทางบริษัทนี้เลยแล้วก็ผมรู้สึกบทนี้เป็นบทที่ดีมากครับ
ลูกสาว
ค่ะ
แล้วก็อ่านแล้วก็ประทับใจมากและอย่างหนึ่ง เราก็ฝันอยากทำงานกับพี่บอยกับงานทีมงานนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็พอได้บทนี้ก็มาคิดอย่างหนึ่งเอ๊ะ
ค่ะ
ลูกสาวเป็นชาชานี่แบบ ถ้าเป็นละครทีวีนี่อาจจะยังไม่รับ
อ่า
แต่พอเป็นเวทีพอก็นั่งคิดกลับไปว่าเคยเล่นเป็นคนที่ไปจีบครูเล็กภัทรวดีมาแล้วเนี่ย
อ่
ครับ
เพราะฉะ
า
อืม
นั้นก็เวทีเนี่ยมันให้ความเป็นศิลปะได้มากกว่า
ค่ะ
อือหือ
ก็เลยรับเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งครับ
อ
อื
สุดยอดครับ
ื
ม
ม
แล้ว character ของพี่มีความยากง่ายยังไงคะพี่อ้น
เป็นคนผงผางมากคือ ต่างจากตัวเองมาก
เพราะว่าพี่อ้นจะเป็นคนแบบเงียบๆสุขุม
เงียบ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 ใช่
จริงจริง
สุขุม
ครับแต่ว่าเขามีความ คือสิ่งที่มีคือเกี่ยวกับทหารเนี่ยคล้ายๆกันว่าชีวิตผมค่อนข้างผูกพันกับทหารอยู่ทั้งทหารอากาศทหารบกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
แล้วก็เรื่องนี้ก็ด้วยความที่เขาอยู่ในหน่วยเก็บกู้ระเบิดเนี่ยเขาจะมีความบกพร่องเรื่องการได้ยิน
ค่ะ
เขาเลยกลายเป็นคนที่พูดเสียงดัง
อ๋อ อ๋อ
อืม
เออใช่ประมาณนั้นน่ะ
เหรอแล้วพี่เล่นอย่างเงี้ยเหรอเลยเหรอ
ใช่ต้องเล่นแบบนั้นน่ะ
โอ้
กินข้าวยังเฮ้ยไปเที่ยวเปล่า
เสียงมันต้องใหญ่ เนี่ยละครเวทีก็ต้องเล่นอย่างนี้
จริงเหรอ
เล่นกับลูกสาว
นะ
พี่นี่แน่ใจว่าละครซึ้ง
ไม่ เนี่ย
อย่างนี้เหรอ
มันเป็นละครซึ้งหรือเปล่า
มันจริงๆมันครบทุกรสนะครับคือมีทั้งซึ้งมัน่มีความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกอย่างพี่อ้
ใช ใช่
อ๋อ
นกับชาช่าอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วพี่อ้นก็พูดกับลูกก็เสียงอย่างเงี้ยตลอดเลยเหรอ
คือมันเป็นความซึ้งซึ่งนำเสนอแบบตลก
อืม
อ่า
แล้วก็พูดกับลูกสาวแบบไปเที่ยวกันไปไหมกินข้าวไหม
แล้วลูกทำยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ลูกก็ไม่ชอบลูกเกลียดมาก
ไปค่ะไปค่ะ อย่างเงี้ย
คือไปเป็นทหารลูกก็เกลียดอยู่แล้วแล้วยังพ่อยังเสียงดังอีกแต่ว่า
พ่อเสียงดัง อืม
อ่า
มันจะค่อยๆขยายให้เห็นว่าเพราะอะไรพ่อถึงเป็นแบบนี้
อ่
โอ้โหอันนี้ดีอันนี้จี๊ด
แล้วความรักของพ่อเป็นยังไงทำไมพ่อถึงต้องยอมเอาชีวิตที่แบบ
า
เอาชีวิตตัวเองไปทิ้งอย่างนั้น
เพราะผมเนี่ยนะส่วนตัวเนี่ยเป็นลูกทหารเป็นลูกทหารเลย
โห หล่อเลย
อ๋อทหารบกเหรอะฮะ
ดูไม่น่าดูไม่น่าเลยอ่ะดูไม่น่า
ไม่ได้เล่น คือเอาเรื่องจริง
ไม่ก็ถามว่าทหารอะไรทหารบก
ทหารบกทหารบกทหารบกแล้วทีเนี้ยพ่อเนี่ยก็เคยที่จะแบบว่าเ
ก็บอก
ทำไม
ขาเนี่ยจะส่งพ่อผมไปภาคใต้
แล้ว
ผมก็เครียดกลัวว่าพ่อจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไง
ก็เลยพาพ่อไปส่งที่นั่นเลย
คุณยังดีพ่อคุณไปภาคใต้
เป็นยังไงของคุณ
พ่อผมเนี่ย พันธมิตรโทรมาส่งไปภาคไทย
พี่บอย
ผ่านไปไม่เป็นไร
พี่บอยวันนี้แบบไม
อ่ะแล้วอ้นล่ะอ้นเล่นเป็นไรอ้นเล่นเป็นไร
ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
ไม่มีอะไร
โอนเป็น เล่นเป็นผู้กองครับ
ข้ามไปที่อ้นเลย
โอนเล่นเป็นผู้กอง
เออ
ผู้กองโกวิทนะครับชื่อผู้กองเป้นั่นเองนะครับก็จะมีพี่ชายคือพี่โออนุชิตนะครับเป็น
ค่ะ อือหือ
ผู้กองป้องนะครับคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆนะครับแล้วก็โดนส่งไปภาคใต้
อ๋อพี่โอ
นะครับแล้วก็มีแม่อยู่คนหนึ่งแล้วก็เขาเนี่ย
อืม
จะต้องเถียงกันว่าใครจะต้องกลับไปดูแลแม่คือผมตามพี่ไปที่ภาคใต้นะครับ
อืม ค่ะ
แม่คือพี่เหมียวปวันรัตน์
ใช่ครับ
อ๋อพี่เมีย
อื
พี่เหมียว
ว
พี่เหมียวเล่น
ม
อ๋อสีผิวคล้ายๆกันเลย
เป็นแม่ ทั้ง3คนนะครับ
สาม
ใช่ไหมครับ
ทั้ง3 คน
คนพี่
ผิวเข้มผิวเข้ม
ใกล้ๆกัน
ผิวเข้ม
อืม
แล้วมีใครอีกครับมีใครอีก
มีพี่ดิวอริสราครับ
อ๋ออันนี้เพื่อน
พี่ดิ
อันนี้ part ของ
เราสวย
นี่
จูเนียร์
สวยอันนี้ part ของจูเนียร์เอ้ย
พาร์ทของจูเนียร์
เอ้
แย่งพูด
จูเนียร์
ย
ไม่ได้
เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้
ซ้อมไปแล้วเมื่อวาน
ต้องให้ผมพูดต้องให้ผมพูด
จูเนียร์เล่นเป็นอะไรครับจูเนียร์
จูเนียร์เริ่มเลยครับ
ร้อยตรีนายแพทย์หมอต่อครับผม
เป็น
ครับ
ค่ะเป็นหมอ
หมอ
เป็นตุ๊ดครับผมฮะ
ครับผมเป็นหมอต่อเป็นตุ๊ด
เล่นเป็น
ไม่ใช่
บ้าเหรอ
หมอ
ไม่
ไม่ใช่ครับผม
ต่อไม่ใช่ตุ๊ด
คือทำไมเป็นหมออยู่ดีต้องมาเป็นทหารเพราะอะไร
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่าหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งตั้งแต่สมัยมัธยมครับก็คือแป้งก็รับบทโดยพี่ดิวอริสราครับผม
อ๋อ เพื่อนดิฉันเอง
เห็นบอ
ค่ะ
สวยมากค่ะ
กว่าเล่น กับพี่ดิวนี่เขินตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
เขินไหม
ชอบไหมผู้หญิงแนวนี้
ครับ ไลน์เขาเพิ่งขึ้นชื่อว่าไผ่วันพอยต์ครับ
กำลังจะบอกเลยว่าถ้าชอบต้องผ่านพี่ก่อน
จบประเด็นนี้ดีกว่า ครับผม
อย่าเลยครับผมอย่าไปนี่ดีกว่าผมเตือนแล้ว
อ่า
นี่คือเราหลงรักเขาชอบเขา
ใช่ชอบเขาชอบเขาครับ
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็คือเป็นคนที่เนิร์ดๆครับชอบเขาแล้วก็เหมือนแบบเขาก็จะมองว่าเราเป็นแบบเพื่อนสาวมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็
ไม่ใช่ตุ๊ดเหรอ
แม่เพื่อนสาวเพื่อนสาวเพื่อนสาว
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ชงเหลือเกินครับผม
อยากให้เป็นเหลือเกิน
ก็แบบว่า ชอบเขาแล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยชอบคนในเครื่องแบบ
เออ
อืม
ค่ะ
เออ
ก็เลยไปเป็นหมอพอเป็นหมอปุ๊บมีพี่วินคนนึงเนี่ยที่เป็นเดือนโรงเรียนนะฮะ
เป็นเหมือนไอดอล
เป็นไอดอลเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยเขาดันไปชอบแบบได้เป็นทหารเรืออะไรเงี้ยทหารอากาศ
ค่ะ เออ เออ
ดันก็แบบต้องเป็นทหารให้ได้ก็เลยไปสมัครเป็นทหารครับ
เออ
ก็เลยได้เป็น
สุดท้ายได้เป็น
กะจะไปขอเขาเป็นแฟนอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า
แต่มันก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นใน
ใช่ครับ
ค่ะ
ระหว่างนั้นที่มันจะ twist ในระหว่างเรื่องซึ่งเรายังพูดไม่ได้เพราะว่าต้องซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ๋อ
เดี๋ยวนี่รีบไปไหนนะ
แล้วคุณล่ะครับ
เออเออ
นี่รีบเลยเหรอ
เราต้องรีบยัดก่อนเดี๋ยวมันไม่ทัน12 นาทีเนี่ย
แล้วคุณล่ะคุณ
เริ่ม 18 มีนาคมนะครับผมไทยทิคเก็ต
ตอนโตคุณเคยคิดอยาก
อะไร
ขายของอ่ะปะ
โทษ
เดี๋ยว
18 มีนาคมเริ่มแล้วนะครับ
โอเคแล้วถามหน่อยว่าอันนี้เรื่องแรกปะคะละครเวทีของ
ใช่ครับ
เรื่องแรก
ของที่นี่เรื่องแรกแต่
เรื่องแรก
เรื่อง
ว่า
เรื่องแรก
แรก
สองคนนี้นี่
สองคนนี้
ครับ
เป็นเรื่องแรกของละครเวที
เพิ่งเคยเล่น
เรื่องแรกในชีวิตเลยครับ
เลย
ตื่นเต้นไหมครับ
พี่บอยโหดไหมคะ
พี่บอย
เราอ้นพูดได้
พี่บอยใจดีครับพี่บอยใจดีครับ
เอาทำไมกัดฟันล่ะ
โอ้ไม่ได้กัดฟันเลยครับปากเขาหน้าอยู่นะพี่บอย
พี่บอยใจดีจริง
อะไรกับอ้นล่ะอ้น
ใจดี
ก็นี่เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับพี่บอยนะ
แล้วพี่บอยเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ได้ยินชื่อเสียงเรื่องความโหดมาเยอะเหมือนกัน
แล้วโหดไหมอะ
แล้วโหดไหม
แต่ว่าวันที่เจอกันวันแรกก็
พี่อ้น
ยังไม่เจอนะ
ยินดีต้อนรับนะอ้นเข้าสู่บ้านของเราอะไรอย่างเงี้ย
วันที่สองมาอ้น
อ่าฮะ
ไม่มี
พี่บอยไม่เป็นหรอ
พี่บอยครับ
พี่บอยใจดี
ผมจะตั้งใจทำงานให้ดี
พี่บอยไม่เป็นนะ
พี่บอยก็จะ
ครับไม่ต้องโหดกับผมนะครับ
ดุแต่กับบางคนน่ะ
วันแรกอ้นดีใจนะที่ได้ร่วมงานอย่างนี้ไม่ต้องมาแล้ว วันที่สองเป็นไง
น่ะระวังลูกตกใจ
ไม่
อ๋อเราไป
เขาเป็นคนชัดเจนไง
เอายังไงครับ
เวลาเขาจะพูดอะไรเนี่ย
อ๋อเรา
มานี่
เขาต้องแบบบอกให้นักแสดงเข้าใจ
เยี่ยม
คือเขาไม่ใช่เป็นคนอารมณ์ร้าย
เอ๊ะหรือพี่บอยเขามีปัญหาเรื่องการได้ยินเหมือนกันเหมือนโตมอนไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่คือเขาเป็นคนเวลาจะพูดอะไรพูดชัดเจน
ปึ๊บ
อยากให้นักแสดงเนี่ยเข้าใจละเอียด
ครับ
แล้วต้องบอกด้วยนะครับว่าเรื่องราวนี้คือเป็นเรื่องราวของชีวิตนายทหารจริงๆที่อยู่ทางภาคใต้
ครับ
ครับ
เราเอามานำเสนอเพื่อที่อยากจะ ให้คนที่ อยู่อย่างสบายในประเทศอยู่อย่างสบายในเมืองหลวงอย่างเงี้ยได้รู้ว่าเฮ้ยทหารเขาทำเพื่อประเทศชาติขนาดไหนเขาเป็น
อ่า
อืม
รั้วของชาติคอยกั้นจากแนวหน้าเพื่อที่ให้เราอยู่สุขสบายให้เราเดินไปกินกาแฟให้เราขับรถอย่างสบายใจเพราะ
เราต้อง
เออ
ฉะนั้นเนี่ย
เสียอะไรบ้าง
ไม่เสียอะไร
ถูกต้อง
แล้ว
บ้าง
อย่างนี้จะ
เรื่อง
เขาเลย
เชิญ
นี้นี่เรื่องนี้เป็นดราม่าหรือ
ต้องเข้มหน่อย
comedy หรืออะไรอะคะ
ทุกอย่างเลยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่อยาก
รวมกันครบรส
รวมกัน
คิดว่าเป็นดราม่าเพราะว่า
ใช่
อืม
ค่ะ
ด้วยเรื่องราวเนี่ยผ้าห่มผืนสุดท้ายเนี่ยคือผ้าห่มก็หมายความว่าเป็นธงชาติผืนสุดท้ายที่นายทหารเนี่ยจะต้องปกคลุมร่างกายที่เสียชีวิตไปแล้วก็เลยเป็นชื่อว่า
อือฮึ ค่ะ
โหลึก
ผ้าห่มผืนสุดท้ายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเรื่องราวเนี่ยมันมีความสนุกสนานของใน character ในแต่ละตัวอย่างเช่นตัวผมเองพลทหารท็อปแล้วก็ตัวของน้าผมเองซึ่งเป็นจ่าศักดิ์ก็คือพี่เอ๋เชิญยิ้ม
อืม ค่ะ
ค่ะ
เล่นเป็นจ่าศักดิ์นะครับ
อือฮึ
อืม
รวมไปถึงอย่างจูเนียร์อย่างอ้นเนี่ยเขาจะมีความวาไรตี้ในเรื่องของ
จูเนียร์ อ้นอืม
character ต่างๆเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อืม
เนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องราวของความรักระหว่างพ่อลูกอย่างพี่อ้นกับชาชา
ค่ะ
คือตลกนะจริงๆมันอ่านบทไปแล้วก็ขำไป
ใช่
ไม่แต่มี
ตลอดนะ
มีคำด้วย
คนบอกว่าพวกคุณสี่คนอ่านบทแล้วร้องไห้หนักมากอันนี้จริงป่ะอะ
อืม คืออินน่ะ
คุณฟอยเหรอ
จูเนียร์คุณเป็นไหม
อ๋อจูเนียร์
เป็นครับ เพราะในเรื่องของตัวละครของผมที่เล่นคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารักมาก แล้วก็
ค่ะ
ยอมเสียสละเนี่ย มันอินไปกับบทยิ่งของผู้พันโตมอนี่ผมอินสุดเลยกับ
ทำไมอะ
เอาไปอีเรื่องผม
ชาชาครับ
แต่คุณไปอินเรื่องคนอื่นเขาอะ
ทำไมอะคะ
ไม่รู้
คะ
ก็ยิ่งอ่านอ่านอ่าน
ทำไมคุณไม่อินบทตัวเอง
ไม่ในแต่ละ part
ไป
ล่ะคะคุณจู
ไง
เปล่า
เนียร์
หรือว่าอยากไปเล่นเป็นพ่อ
ครับวัน
ครับอ่านไปอ่านมาแล้วมันอินครับ
คุณอยากเป็นพ่อชาชาเหรอคะคุณ
ใช่ครับผมเฮ้ย
คือ
มันมีความ
ยังไง
มันมีความลึกซึ้งมันมีความรักของครอบครัวเกิดขึ้นครับซึ่งมันค่อนข้างเรียวในสังคมปัจจุบันนะครับ
ค่ะ คือว่าอ่านแล้วไป
มันใกล้ตัว
ครับ
ร้องไห้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแบบโห
ของตัวเอง
แสดงว่าบทดี
อ่านปุ๊บแล้ว
ไม่ร้องไห้
ไงบทดี
อ่า
ไปร้องไห้ของคนอื่น
อืมอืม
เฮ้ยตอนที่ผมฟังซ้อมผมก็แอบซึ้งของเขาเหมือนกันนะ
แล้ว ชอบ
นี
คือซึ้งของทุก่คน
โอ้
เอาง่ายๆทีมนี้เขาคุยกันเอง
เฮ้ย
คุยกันเอง
คุณ
ไม่คือเนี่ยตอนนี้ผมน้ำตาจะไหลเนี่ย
มัน
อ๋อเพราะว่าซึ้ง
เนี่ย แดด
หาวอ่ะ
ไม่เรา
ชอบมากเลยรายการอะไรเนี่ย
อยากรู้ว่าอ้นอย่างเงี้ยเพิ่งเล่นครั้งแรกอ่านบทแล้วมันอินมันซึ้งมากขนาด
ครับ ก็มีครับแต่ช่วงแรกๆอ้นจะ ยังแบงค์อยู่พี่ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่
จริงๆอ้นแบงค์ทุกช่วงครับ
แต่แล้วก็พอ
ไม่ปรับตัวไงปรับตัว
แบบว่าเราได้เจอแม่จริงๆอย่างพี่เหมียวเนี่ยคือเราเจอวันแรกเนี่ยคือเขาใส่ผมเต็มที่เลย
อืม
อืม
ตบหัวจริงเลยปุ๊บผมตกใจมากเลยแบบโหพี่เหมียวเอาจริงแล้วเหรอครับเอาจริงเลยก็คือพอเราเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นแม่เราจริง
เออ
ค่ะ
อืมดีนะ
เดี๋ยวให้ทั้ง4คนนะครับฝากผลงานละครเวทีเรื่องนี้เลยครับ
อ่า
ๆครับ
อ่า
เอาเลยพี่อ้นเลยครับ
โอเค
ครับพี่อ้นเลยครับ
ผู้ใหญ่สุด
ณวันนี้โอเควันนี้พี่เหมียวไม่มา
ครับ
ก็ฝากเรื่องผ้าห่มผืนสุดท้ายนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความรักความสนุกสนานความซาบซึ้งคือบางคนผมว่าเห็นชื่อก็ตั้งหลักจะซื้อทิชชู่แล้วแหละแต่
ครับ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะน้ำตาไหลเพราะคุณหัวเราะไปตลอดเรื่องเนี่ยเพราะคุณดูคนที่เขาเลือกมาเล่น
ค่ะ อืม
ครับผม
ครบทุกรสนะคุณ
แอะ จะมาแจกแห่
เกือบดีแล้ว
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเรื่องนี้นะครับเมื่อดูเสร็จแล้วคุณจะได้ทบทวนว่า
โปรเจกต์
ความรักของคนไทย ทำไมอะไรยังไงต่อครอบครัว ต่อการเสียสละต่อประเทศนี้ครับผม
ค่ะ ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
นะคะ
ใช่ครับ
วันที่ 18 มีนาคมนี้นะคะ รอบแรกมีทั้งหมดกี่รอบคะ
ค่ะ
มีทั้งหมดเนี่ยขอให้สักประมาณ 80 รอบแล้วกัน
โอ
โอเค
เราจะ
้
ครับ
ได้คุ้มค่าซ้อม
เออ
เพราะเราใช้เวลาซ้อมกันประมาณโอ้โห เดือนนึงครับผม
เหรอ
เดือน
อืม
ใช่
เออน่าดูมากเลยอ่ะ
ครับผม
แต่อยากให้
กิฟว่ากิฟจะ
ค่ะ
ไปดูอยากให้ไปดูจริง
ไปดูเดี๋ยวกิฟไปดูเพราะว่าดิวชวนอยู่ว่า
มีผมว่าไม่น่าประมาณ 20 กว่ารอบ 28 ถึง 30 รอบได้
ครับผม
อ่ะก็คอยติดตามกัน
แต่ว่าจะยังไงก็ต้องรีบซื้อบัตรเพราะว่าเผื่อแบบเขาเหนื่อยนักแสดงเขาเหนื่อยอะคุณเขาแบบอยากให้อินแค่นี้ซึ้งแค่นี้เขาพอแค่นี้คุณก็อดดูนะ
ควร
เห็นว่าตอนนี้มีคนจองมาเยอะมากรอบแรกน่า
จองแล้วมีคนจองแล้วเป็นแฟนเขาบอกแล้วว่าเขาจองไปแล้ว
จองเต็มแล้วครับ
ค่ะ
อยากดูมากมากเลยก็อย่าลืมนะคะ18นี้รอบแรกใช่ไหม
ยอด
ใช่
18
คะ
แล้ว
มีนาคมครับรอบแรกครับ
ค่ะ 18 มีนาคมนี้
ที่ไหนคะ
ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
โอเค
ขอสำเนียงอีกครั้งค่ะ
สุดยอด
เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
สุดยอด สุดยอด
โอเค
Theater ครับผม
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูก
อะไรครับกดเลยครับ กด
เข่าก็
อะฮะกดตรงลูกอะฮะ
เลยครับกดเลยครับ
พอค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะย่าตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ